ปริมาณการใช้ไฟที่จะเกิดขึ้นนะครับ ในปีนี้เนี่ยเราคาดการณ์ว่าเมื่อเทียบกับปีที่แล้วเนี่ยนะครับก็ยังไม่ได้สูงไปกว่าปีที่แล้วนะครับตัวพีคเนี่ยคาดว่าจะต่ำกว่าปีที่แล้วนะครับประมาณสัก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เศษๆนะครับแต่ว่าจำนวนหน่วยการใช้ไฟเนี่ยก็จะมีมากขึ้นแต่อย่างไรก็ตามในช่วงของหน้าร้อนเนี่ยนะฮะหน้าร้อนจะมีการใช้ไฟมากกว่าเมื่อปีที่แล้วเนี่ย ประมาณสัก สี่เปอร์เซ็นต์ คือตลอดปีเนี่ยไม่โตเท่าไหร่แต่ช่วงหน้าร้อนเนี่ยน่าจะโตขึ้นกว่าจากเดิมประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ ทีนี้ในส่วนของการใช้ไฟที่เกิดขึ้นตรงนี้นะครับเราก็ได้เตรียมความพร้อมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัวระบบควบคุมต่างๆเราจะมีศูนย์ควบคุมแห่งใหม่นะครับเป็น SCADA ชุดใหม่นะครับมาเสริมมาเสริมทัพทำให้การจัดการเรื่องระบบไฟฟ้าดีขึ้นรวมทั้งการแก้ปัญหาภาคสนามนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของไฟฟ้าดับไฟฟ้าขัดข้องเนี่ยฮะเราก็จะมีทีมงานมีระบบเทคโนโลยีที่ใส่เข้าไปใหม่การแก้ไฟฟ้านี่ก็จะสามารถที่จะมองเห็นตำแหน่งไฟฟ้าดับ ได้ตรงจุดมากขึ้นการเข้าถึงจุดที่เสียที่ไฟฟ้าดับเนี่ยฮะก็จะเร็วขึ้นทำให้การแก้ไขไฟฟ้าได้รวดเร็วนะฮะระยะเวลาที่เกิดไฟฟ้าดับก็จะน้อยลงเรามีการทำทีมที่เป็นบำรุงรักษาชุดใหม่ไม่ว่าจะเป็นการใช้เทคโนโลยีที่เป็นการตรวจสอบแบบ preventive maintenance นะฮะเราใช้โดรนขึ้นไปดูระบบสายส่งสายป้อนที่มันส่ออาการนะฮะมีสัญญาณมี warning บอกว่าจะไม่ไหวแล้วเนี่ยเราก็จะไปเปลี่ยนเรามีกล้องที่ส่องดูว่า partial discharge หรือว่าจุดร้อนที่จะเกิดเหตุเนี่ยคือป้องกันไว้ก่อนที่จะเกิดเหตุนอกจากนี้นะครับเรายังมีทีมที่เป็นตรวจทางน้ำด้วยนะเรามีลูกค้าที่เป็นคนที่อยู่ตามริมคลองของการไฟฟ้านครหลวงเนี่ยฮะไม่ว่าจะเป็นจังหวัดนนทบุรีสมุทรปราการหรือแม้แต่กรุงเทพมหานครเองอีก เจ็ดแสน กว่ารายนะครับเราก็จัดทีมบริการทางน้ำนะฮะก็คือทีม Marine MEA เนี่ยคอยไว้ช่วยดูแลเรื่องพวกนี้เพราะนั้นการพัฒนาไม่ว่าจะเป็นทั้งคนทั้งทีมทั้งเทคโนโลยีก็จะ เข้มข้นขึ้นทุกปีทุกปีเพื่อลดปัญหาเรื่องไฟฟ้าดับ ไฟฟ้าดับนานไฟฟ้าตกไม่ให้ไม่ให้มีปัญหาเกิดขึ้นในเรื่องของการประหยัดพลังงานเนี่ยนะครับการจัดการที่ดีก็คือจัดการที่ระบบปรับอากาศนะครับวิธีการจัดการก็คือปรับอุณหภูมิให้เหมาะสมในทุกๆหนึ่งองศาที่เราเพิ่มอุณหภูมิเป็นยี่สิบห้าเนี่ยการบริโภคพลังงานเนี่ยจะลดลงไปประมาณ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ นี่คือการปรับพฤติกรรมง่ายๆนะครับที่เราสามารถที่จะไปทำได้นะครับอันที่สองก็คือเรื่องของการบำรุงรักษาการบำรุงรักษานี่บางคนนี่ไม่เคยล้างแอร์มาเลยถ้าล้างแอร์ดูแลระบบต่างๆให้มันมีประสิทธิภาพนี่ก็จะช่วยลดลงไปอีก